สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox และอยู่ในโหมด Genshin Impact นะคะ นี่ค่ะคือที่เราเล่นอยู่ และตอนนี้เราก็จะ ไปดูว่าเพื่อนๆคุยอะไรอยู่ แล้วก็ลองไปหนีอันนี้ดู ที่มันอยู่ข้างล่างตัวเนี้ย ที่เป็นภาพจงหลีแมคโดนัลล์อะอะไรนะเอ้ย มีคนใส่ชุดจีนที่แบบมันต้องจ่ายตังเกมด้วยอะแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยมิโกะ อันนี้อะไรเนี่ยไม่รู้ อันนี้ใครอะใช่ อันนี้อะไรโอ้ซิงโนล่าได้ไงอะอะไร Girl you die อะไรเนี่ยอันนี้ is S S อะไร we don't talk about that บอกว่าเราลองบอกว่าใครแล้วไฮดีคัทเป็นไงอะไรนะอ้าวบายฮะคนนั้นแต่งตัวเป็นไกดูไปค่ะไปลุยอ้าวลุยไปดูกันค่ะว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครเฮ้ยพวกเราเจอชายแล้วค่ะอยู่นี่เฮ้ย Oh my god OMG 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 Oh my goodness มันอยู่ไหนกันหมดอ่ะ Hello, is anybody here? Hello, is anybody here? โอ้ยตกใจตกใจเฮ้ย it's too many มีอะไรเนี่ยโรซาเลียแล้วก็อะไรโชกุนแล้วก็มิโกโฮจะรีบมาทำไมเนี่ยปุ๊บเจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่าโว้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 เฮ้ Follow me I am the best โอ้ยฉีบ้าบอลองตามเพื่อนคนนั้นไปดูค่ะเขาชื่ออะไรเนี่ยเขาแต่งตัวเป็นเคย่าโอ้ตายแล้วตายแล้วแม่แม่ขาแม่ขาช่วยหนูด้วยโอ้โอ้ทำไมเนี่ยแม่แม่หนูวิ่งเร็วใช่หนูวิ่งช้า Oh my god อะไรนะมันบอกว่าไฮเหมือนเดิมเฮ้ยก็ไฮบอกว่าไฮเหมือนเดิม โอ้ บอกว่าไง บอกว่าแค่นาย จุ๊บ เขาชื่อว่าอะไรเนี่ย มาอะไรก็ไม่รู้ ชื่อไปชื่อไปชื่อกัน แต่งตัวไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ อ่ะ ไม่หันหลังอ่ะ จึ๊บเลย เฮ้ยมีคนแต่งตัวเป็นไอเนี้ยนักเดินทาง ฮึบชึ่งฮึบชึ่งฮึบชึ่ง เราลองไปดูสีแดงดู ฮึบชึ่งฮึบ Oh my gosh, oh my goodness, oh my gosh, wow, huh? I don't want to touch. โว้มาไกลมากเลยอ้าว แม่ค่ะหนูตาย มา ทำไมจงหลีไปไหน ชิบา เฮ้ยทำไมจีมีแพนเค้กอยู่ข้างบนด้วย เขาชื่อว่าลูมี ลูมีคือตัวหลักของจริงในเกนชินเลยค่ะ ได้ไหม โอ้ก่อน อ้าวเฮ้ย We have a safe train! Oh my gosh! What is this? Help me! Help me! โอ้ยังจินยังมาเลย โอ้ไอพวกนี้เป็นไรโอ้ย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  slowly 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 เนี่ยมีตัวใหม่นี่ด้วยค่ะ โอ้โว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 ้ it's too many. Don't follow me all. เฮ้ยมีคนแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยแม่แม่อย่าเพิ่งมาตีหนู ไม่หนูเห็นแม่หลายคนเลยเนี่ย น่ามีตัวใหม่เนี่ย เดินชิวๆ ตาย โอเคค่ะ วันนี้ก็ ขอ พอแค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ